สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้าระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสี่สามศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดห้าหกสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลงโดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดจากสถานการณ์แรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มมากขึ้นจากรายงานของบลูมเบิร์กที่ระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเดินหน้าผลักดันการปลดนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดออกจากตำแหน่งพร้อมเสนอชื่อนายสตีเฟนมิรันที่ปรึกษาเศรษฐกิจทำเนียบขาวและนายเดวิดมัตพาดอดีตประธานธนาคารโลกเพื่อเข้ารับตำแหน่งวาระยาวปี สองพันสามสิบแปด โดยวุฒิสภาสหรัฐจะพิจารณาในสัปดาห์หน้าขณะที่นางลิซ่าคุกยืนยันจะฟ้องร้องเพื่อรักษาตำแหน่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะยิ่งตอกย้ำความพยายามมีอิทธิพลเหนือธนาคารกลางสหรัฐเฟดบั่นทอนความสามารถในการรักษานโยบายทางการเงินที่เป็นกลางและปราศจากอิทธิพลทางการเมืองด้านสถานการณ์ความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ยังคงมีอยู่สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ เก้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขาย ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นแปดร้อยสิบหกบาท สามสิบสอง สตางค์ขาย ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมาติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ